ให้พี่ๆถามดีกว่า เพราะว่าช่วงนี้รับโทรศัพท์เยอะมาก
ได้ค่ะ
เพราะมันมี การเข้าใจผิดหลายๆอย่างอะค่ะ
ค่ะอยากให้ชี้แจงถึงเรื่องที่มีการเผยแพร่คลิปวิดีโอแล้วก็เหมือนทำให้คนคิดไปว่านี่คือเวอร์ชันที่ทางทีมงานเราเนี่ยตัดต่อสมบูรณ์แล้วอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้ววิดีโอเพลงสรรเสริญพระบารมีอะนะคะ ใครจะตัดต่อก็ได้นะคะไม่มีเวอร์ชันไหนถูกหรือผิด แต่เพียงแค่เวอร์ชันที่ออกมาตอนนี้ไม่ใช่ของท่านมุ้ย ค่ะ เพราะว่าเวอร์ชันของท่านมุ้ยเนี่ยอยู่ใน process ของการ ทำเสียงนะคะ แล้วก็ตัดต่อค่ะ
ตอนนี้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอะคะสำหรับของที่ท่านมุ้ยกำลังตัดต่ออยู่อะ
คือ footage เยอะมากนะคะ ด้วยความที่เรามีกล้องเยอะมาก แล้วก็มีแบบ เทคนิคการถ่ายหลายๆแบบอะค่ะ ก็ต้องมา view footage ก็ตอนนี้ท่านพ่อตัดอยู่กับพี่หญิงนุ้ย
ค่ะ
ค่ะที่ออฟฟิศก็แล้วก็วิ่งไปทำเสียงด้วย ก็เป็นไปไปมาๆอยู่ก็พยายามเร่งให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ
ค่ะแล้วกรณีที่มีการเผยแพร่ MV เพลงสรรเสริญพระบารมีที่ไม่ใช่ของเราออกไปอย่างเงี้ยค่ะมันสร้างความเข้าใจผิดยังไงบ้างหรือส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
ค่ะ จริงๆก็แค่มีคำถามมากมายมากกว่าค่ะ จริงๆไม่ การที่คนอื่นออกมาทำก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพราะว่าทุกคนก็มีสิทธิ์ในฐานะประชาชนของ ประชาชนไทยก็มีสิทธิ์ทำอยู่แล้วอะค่ะ ก็ ไม่ได้ผิดอะไรแค่ไม่ใช่ทางเป็นเวอร์ชันของทางเราแค่นั้นเอง
แล้วเวอร์ชั่นของเราจะได้ชมกันประมาณเมื่อไหร่
หวังว่าจะเป็นอาทิตย์หน้าค่ะ ก็แมงมุมได้ co กับทางกรมประชาสัมพันธ์นะคะ ก็ จะส่งทั้งวิดีโอเบื้องหลังนะคะ ภาพนิ่ง แล้วก็ตัว ที่ตัดเต็มแล้วส่งไปให้ทางนู้นเลย แล้วก็ใครจะไปรับอะไรก็ติดต่อทางนู้นไปเลยค่ะ
ถามถึงความรู้สึกของท่านมุ้ยนิดนึงค่ะหลังจากที่มีเรื่องนี้ออกมาค่ะท่านมีทรงแบบกังวลหรือว่าอะไรบ้างไหมคะ
ท่านพ่อไม่ได้พูดอะไรเลย คือแค่บอกว่าก็ไม่เป็นไร ก็ใครจะตัดเวอร์ชั่นของใครก็ได้ แค่นั้นเอง แต่ว่าที่พี่ๆอยากให้ออกมาพูดก็เพราะว่าคนถามเยอะมากกว่า ไม่ได้เกี่ยวกับทางท่านมุ้ยค่ะ
มีกำหนดไหมคะว่าจะปล่อยวันไหนอะไรเงี้ย
ถามก็บอกอาทิตย์หน้าค่ะ
คร่าว
ค่ะ ก็ทุกคนก็เร่งอะค่ะ ก็ตอนนี้ก็คนเต็มบ้านเลย ก็พยายามทำให้เร็วที่สุด เพราะทราบว่าทุกคนก็อยากดูแล้วค่ะ
รับความกดดันไว้ขนาดไหนอะเพราะทุกคนคาดหวังกับ ไอ้เพลงสรรเสริญพระบารมีชุดนี้มาก
คือ ก็คือทำให้ดีที่สุด ทำให้ดี